สามเพื่อนบ้านไทย เขมร พม่า ลาว ทุจริตมากที่สุดในอาเซียน กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ โดยวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงประเด็นการจัดอันดับประเทศที่มีการทุจริตมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียน ทำการจัดอันดับโดยองค์กร NGO Transparency International หรือองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติในกรุงเบอร์ลิน ได้เปิดเผยดัชนีการรับรู้การทุจริตปี 2022 ซึ่งพบว่าปัญหาการทุจริตยังคงเป็นการตอบสนองที่สอดคล้องกับการคุกคามการฟื้นตัวเศรษฐกิจทั่วโลก โดยประเทศในอาเซียนมีจำนวนผู้มีอำนาจเพิ่มขึ้น ทำให้การทำงานของสังคมพลเรือนลดลง ในขณะที่ผู้นำจำนวนมากให้ความสำคัญกับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ มากกว่าความพยายามที่จะต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในทุกๆปี งานวิจัยจะจัดอันดับ 180 ประเทศทั่วโลก โดยการจัดการทุจริตของภาครัฐ ในระดับที่รับรู้ได้ คะแนนเริ่มจาก 0 คือทุจริตสูง ถึง 100 คือโปร่งใสมาก ก่อนที่เราจะไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันนะครับ เรามาดูกันว่าประเทศไหนที่มีการทุจริตมากที่สุดในอาเซียน โดยประเทศที่มีการทุจริตมากที่สุดในอาเซียนก็คือ ประเทศพม่า โดยคะแนนอยู่ที่ 23 เต็ม 100 ส่วนอันดับที่ 2 คือประเทศกัมพูชา คะแนนอยู่ที่ 24 เต็ม 100 อันดับที่ 3 คือประเทศลาว คะแนนอยู่ที่ 31 เต็ม 100 ซึ่งจะเห็นว่าประเทศที่มีการทุจริตมากที่สุดในอาเซียน 3 อันดับแรกคือประเทศเพื่อนบ้านของประเทศไทยนี่เอง และประเทศไทยเองนะครับ ก็อยู่ในอันดับที่ 6 ของอาเซียน โดยคะแนนอยู่ที่ 36 เต็ม 100 ส่วนประเทศที่มีความโปร่งใสมากที่สุดก็คือ ประเทศสิงคโปร์นั่นเอง ซึ่งคะแนนอยู่ที่ 83 เต็ม 100 โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียน ที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้กันนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ ได้กล่าวว่า อันดับ 1 อันดับ 2 และอันดับ 3 ที่มากที่สุดในอาเซียน ก็คือข้างบ้านที่อิจฉาประเทศไทยสุดๆ ถ้ามีช่องให้เล่นประเทศไทย พวกมันก็จะเล่นทันที ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ยินดีด้วยกัมพูชาเป็นผู้ชนะอีกครั้ง เมื่อก่อนสงสารกัมพูชา แต่ตอนนี้ไม่แล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผมในฐานะคนไทย ส่วนใหญ่เป็นคนมีอำนาจ ผมเลยไม่รู้จะแก้ไขยังไง น่าเศร้ามาก หวังว่าอีก 2-3 ปีข้างหน้า จะไม่มีการทุจริตในประเทศไทย แล้วก็มีชาวเวียดนามนะครับ เข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง และเราเวียดนามและประเทศไทยจะพัฒนาไปด้วยกัน ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวมาเลเซียนะครับ ได้กล่าวว่า ฉันคิดว่าดัชนีการทุจริตของมาเลเซียสูงกว่านี้นะ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นชาวเมียนมาได้เข้ามากล่าวว่า ใช่แล้วพม่า พวกเราคืออันดับหนึ่ง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผลของการจัดอันดับในครั้งนี้ไม่น่าแปลกใจ ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ ได้กล่าวว่า ประเทศที่มียาเสพติดมากที่สุดก็คือประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เอาจริงๆนะ ในแถบอาเซียน นอกจากสิงคโปร์แล้ว ที่เหลืออันดับก็ต่ำเตี้ยมากๆ รวมถึงประเทศไทยด้วย ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า มาเลเซียควรชนะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ชาวกัมพูชาจะไม่ยอมแพ้กับเรื่องนี้ ปีหน้ากัมพูชาจะเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ไทยแลนด์ก็ไม่น้อยหน้าเลย แต่ก็ยังดีกว่า 3 ประเทศอันดับบน ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวฟิลิปปินส์ที่ได้เข้ามาตัดพ้อในโพสต์นี้นะครับ โดยได้กล่าวว่า ฟิลิปปินส์ควรอยู่อันดับต้นๆของรายการในความคิดของฉัน ลองจินตนาการว่ามีประธานาธิบดี ซึ่งพ่อของเขาเป็นที่รู้จักกันในฐานะจอมเผด็จการที่ทำให้ประเทศของเขาเป็นหนี้และถูกกล่าวหาว่าขโมยเงิน 10,000 ล้านจากคลังของรัฐบาลของเรา ประเทศของเราเป็นประเทศที่สิ้นหวัง เพราะผู้ที่ลงคะแนนเสียงส่วนใหญ่ของเราโง่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันเป็นคนไทย และฉันเสียใจมากกับอาเซียนของเรา ประเทศของฉันมีการทุจริตมากจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สิงคโปร์ดูสะอาดมาก แต่ภายในก็สกปรกมาก เงินทั้งหมดจากผู้นำและนักธุรกิจที่ทุจริตที่หนีไปสิงคโปร์ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เวียดนามมีคะแนนสูงในการต่อต้านทุจริตในอาเซียนเพิ่มขึ้น 3 อันดับ ส่วนสิงคโปร์ลดลง 2 อันดับ และมาเลเซียลดลง 1 อันดับจากการจัดอันดับในปีที่แล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า 3 ประเทศเพื่อนรักติด 1 ใน 3 เลยนะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า กัมพูชาคืออันดับหนึ่ง แล้วก็มีคนมาตอบใต้เมนต์นี้นะครับว่าฮุนเซนรวยอยู่แค่คนเดียว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เชื่อว่าคอร์รัปชันในประเทศไทยค่อนข้างสูง แต่ผลปรากฏว่าหลายประเทศก็สูงขึ้น ผมนึกภาพไม่ออกว่าพวกคุณจะอยู่กันยังไง เพราะขนาดเป็นคนไทยผมยังรู้สึกเจ็บปวดที่โดนเอาเปรียบ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ที่บางประเทศมีคอร์รัปชันน้อย คือทั้งประเทศมีครอบครัวเดียวที่คอร์รัปชันและปิดข่าว ในประเทศไทยใครคอร์รัปชันนักข่าวจะออกมาพูดหมด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฟิลิปปินส์ควรเป็นอันดับต้นๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ในเร็วๆนี้ ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า พม่าเขมรและลาว ประเทศแรงงานของประเทศไทย แล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้นะครับว่า คนพม่ากับคนลาวยังมีน้ำใจมากกว่าพวกเขมร นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ